สวัสดีครับ เรามาทำความรู้จักกับ Intent Based Networking ซึ่งมันแปลว่าความตั้งใจ งั้น Intent Based Networking อาจจะหมายถึงเป็นการสื่อว่า เป็นการบริหารจัดการระบบเครือข่ายแบบชนิดมีความตั้งใจ เอาถ้าอย่างนั้นเนี่ยเอาแล้วระบบเก่าเนี่ยไม่มีความตั้งใจหรือไง เปล่าไม่ใช่ครับ ความตั้งใจในที่นี้มันจะหมายถึงว่า เป็นการนำเอาระบบการจัดการระบบเครือข่ายเนี่ยสมัยใหม่ เข้ามาใช้งานเพื่อให้สอดคล้องกับการทำงานขององค์กรธุรกิจ หรือพูดง่ายๆก็คือว่าเป็นการควบคุมระบบเครือข่ายด้วยเทคโนโลยีที่ทำให้เราสามารถควบคุมการจราจรบนเครือข่าย ให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ของแอปพลิเคชันที่ใช้ในองค์กรนั่นเอง เราจึงเรียกว่า Intent Based Networking ทีนี้ Intent Based Networking เนี่ยเดิมทีนะมันก็มาจากเทคโนโลยี SDN หรือ Software Defined Networking นะครับซึ่งเรารู้จักกันเมื่อหลายปีก่อนนะครับ ตอนนี้ก็แตกตัวกลายพันธุ์มาเป็นระบบที่เป็น Intent Based Networking ซึ่งจะมีขีดความสามารถเนี่ยสูงกว่า SDN ครับเรามาดูซะว่า Intent Based Networking เป็นอะไร คือยังไง ก่อนอื่นเรามาดูทำความเข้าใจว่าเหตุใดทำไมเราจึงต้องมาถึงจุดตรงนี้ได้ มาถึงจุดจุดนี้ได้ มาลองดูกันครับ ประการแรกมาดูข้อจำกัด ข้อจำกัดของระบบเครือข่ายในปัจจุบัน ข้อจำกัดของระบบเครือข่ายในปัจจุบันเนี่ยมีมากมายหลายประการ เช่น ข้อจำกัดของเทคโนโลยีเครือข่ายได้แก่ เทคโนโลยีเครือข่ายในปัจจุบันนั้นเนี่ยเดิมทีประกอบไปด้วยชุดของโปรโตคอลที่ไม่ได้ทำงานอย่างต่อเนื่องกัน เช่นแต่โปรโตคอลของ network ที่ใช้ใน LAN ก็เป็นแบบหนึ่ง เวลาใช้กับบน WAN ก็เป็นอีกแบบหนึ่ง และมีหนำซ้ำว่าอุปกรณ์เครือข่ายนะครับนั้นเนี่ยที่มาจากผู้ผลิตต่างๆนั้น ต่างก็มี เทคโนโลยีที่แตกต่างกัน แล้วแต่ละเทคโนโลยีของแต่ละผู้ผลิตนั้นต่างก็ดูแลใช้งานกับอุปกรณ์ของใครของเขา ด้วยเหตุนี้ถ้าหากว่าเรามีอุปกรณ์ประเภทที่มีจำนวนหลายหลาย ยี่ห้อเนี่ยมาใช้งานร่วมกันอยู่ในระบบเครือข่ายแล้วเนี่ยปัญหาที่จะเกิดขึ้นนะก็จะมีมากมาย ซึ่งจะเป็นเรื่องที่ปวดหัวเช่นเดียวกัน ตัวอย่างเช่น โปรโตคอล routing ที่ใช้สำหรับกับตัวเราเตอร์เนี่ย Cisco ก็ใช้ EIGRP ในขณะที่เราเตอร์ยี่ห้ออื่นนั้นก็อาจจะใช้ OSPF ดังนั้นการที่ใช้ routing protocol ที่แตกต่างกัน ก็ต้องหมายถึงว่าการต้อง config อุปกรณ์ต่างๆนะก็ต้องแตกต่างกันไปด้วย นะครับดังนั้นตัวอย่างอีกอันหนึ่งก็คือ Ether Channel Ether Channel หรือเราเรียกว่า Link Aggregation เช่นของ Cisco ก็ใช้ PAgP ในขณะที่ โดยทั่วไปเนี่ยมาตรฐาน 802.3 AD นั้นก็จะใช้ LACP เหล่านี้เป็นต้น ซึ่งตรงนี้เองก็คือเป็นเรื่องของความไม่เข้ากันของโปรโตคอลของแต่ละยี่ห้อที่มาจากผู้ผลิตที่หลากหลายและแตกต่างกัน ทีนี้มาดูครับทีนี้เพื่อให้รองรับความต้องการในด้านธุรกิจนะในด้านธุรกิจเนี่ยนะทั้งนั้นทางเทคนิค ผู้ผลิตก็มีการพัฒนาโปรโตคอลของเครือข่ายให้มีประสิทธิภาพ และมีความน่าเชื่อถือเนี่ยที่สูงนะครับแล้วก็มีการเชื่อมต่อได้กว้างขวางมากขึ้นมีระบบรักษาความปลอดภัยเนี่ยที่เข้มงวดมากขึ้นแต่โปรโตคอลเนี่ยกลับมีแนวโน้มถูกให้แยกโดดเดี่ยว จากนะครับจากการหมายความว่า ตัวผู้ผลิตนะแต่ละรายนั้นต่างก็มีโปรโตคอลเอามาใช้งานนะที่ไม่เหมือนกัน ครับและโปรโตคอลต่างๆเหล่านี้เนี่ยก็มีเอาไว้ใช้สำหรับเพื่อแก้ปัญหาการทำงานเฉพาะอย่าง แล้วก็เฉพาะผู้ผลิตอุปกรณ์แต่ละรายแต่ละรายผลก็คือก็เลยเกิดข้อจำกัดขั้นพื้นฐานซึ่งทำให้เกิดความซับซ้อนมากขึ้นนั่นเอง ตัวอย่างเช่นสมมติว่านะครับถ้าเราเนี่ยต้องการที่จะเพิ่มหรือเคลื่อนย้ายอุปกรณ์ออกไป จากหน่วยงานหรือองค์กรนั้นๆแผนก IT เนี่ยจำเป็นจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับอุปกรณ์พวกสวิตช์เราเตอร์และ firewall รวมทั้งกระบวนการพิสูจน์สิทธิ์เนี่ยซึ่งแตกต่างกันสมมติว่าเดิมทีเราใช้ยี่ห้อหนึ่งยี่ห้อ A แล้วต่อมานะครับเราก็ต้องไปใช้ยี่ห้อ B พอเราใช้ยี่ห้อ A นะครับเปลี่ยนไปเป็นยี่ห้อ B แล้วเนี่ยเราต้อง config อุปกรณ์ต่างๆเหล่านั้นเนี่ยมากมาย รวมทั้งอาจจะต้องมีการนะครับมีการ config เกี่ยวกับนโยบายรักษาความปลอดภัยรวมทั้งเทคนิคอื่นๆอีกมากมายไม่ว่าจะเป็น VLAN ไม่ว่าจะเป็น QoS ไม่ว่าจะเป็น Access Control List นะครับซึ่งตรงนี้เองนะครับทำงานภายใต้กลไกของโปรโตคอลต่างๆครับดังนั้น ปัญหาอีกอันหนึ่งที่ต้องเจอเช่นการอัปเดตเวอร์ชันของซอฟต์แวร์ต่างๆนะครับรวมทั้งการปรับแต่งรูปลักษณะของการเชื่อมต่อเครือข่ายอาจจะต้องผิดเพี้ยนไปตามลักษณะสเปคของผู้ผลิตรายใหม่ที่เรานำเข้ามาติดตั้งนะครับมันก็เลยทำให้เกิดปัญหาเรื่องการ config มีแรงงานเพิ่มขึ้นอะไรต่างๆนะครับเหล่านี้เป็นต้น ครับประการที่2ก็คือปัญหานโยบายที่ไม่สอดคล้องกัน ทีนี้เพื่อจัดตั้งนโยบายการใช้งานในระดับเครือข่ายนะฝ่าย IT นะอาจจะต้องมีการจัดตั้งค่า config อุปกรณ์และก็กลไกการทำงานของระบบต่างๆมากมายนับร้อยหรือนับพันชิ้นเช่นทุกครั้งที่มีการติดตั้งระบบเพิ่มเติมนะอาจจะต้องใช้เวลานับชั่วโมงหรือในบางครั้งอาจนานนับวันก็เป็นได้ที่จะต้องมานั่ง config access control list ให้ครอบคลุมนะครับทั้งเครือข่ายอีกทั้งความซับซ้อนของเครือข่ายในปัจจุบันเนี่ยก็ทำให้เป็นเรื่องยากมากที่จะใช้ชุดการทำงานที่เกี่ยวกับการ access ระบบรักษาความปลอดภัยรวมทั้ง QoS รวมทั้งนโยบายอื่นๆนะครับเพื่อให้บริการแก่ผู้ใช้งานประเภทโมบายที่อาจจะเพิ่มมากขึ้นและยังส่งผลให้เกิดช่องว่างและหรือช่องโหว่ในระบบรักษาความปลอดภัยปัญหาความไม่เข้ากับ กฎกติกามาตรฐานต่างๆก็จะเกิดขึ้นเช่นเดียวกันนี่คือนโยบายไม่สอดคล้องกันก็คือหมายความว่าถ้าเราใช้อุปกรณ์ยี่ห้อหนึ่งแล้วเปลี่ยนไปใช้อีกยี่ห้อหนึ่งนั้นนะครับก็อาจมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับแรงงานเพิ่มขึ้นอาจจะมีการ config เพิ่มขึ้นต้องมาแก้ไขปรับ ปรับเปลี่ยนให้นะครับอุปกรณ์ต่างๆที่เราติดตั้งเข้ามาใหม่นั้นเนี่ยให้เป็นไปตามนโยบายรักษาความปลอดภัยนโยบายเกี่ยวกับควบคุมดูแลกระแสการจราจรของแต่ละหน่วยงานหรือแต่ละองค์กรเนี่ยครับก็เลยก่อให้เกิดปัญหาเรื่องความยุ่งยากตามมา ประการที่3ก็คือไม่สามารถขยายขนาดได้ตามความเหมาะสมตามที่ต้องการงั้นเมื่อความต้องการที่จะขยายขนาดของ Data Center หรือระบบเครือข่ายขนาดใหญ่ในองค์กรเพิ่มขึ้นก็ซึ่งทำให้เครือข่ายมีความซับซ้อนยิ่งขึ้นจากนั้นเนี่ยการเพิ่มจำนวนของอุปกรณ์นับร้อยนับพันชิ้นเนี่ยจะต้องมานั่งจัด config และต้องมาบริหารจัดการนอกจากนี้ฝ่าย IT ยังต้องพึ่งพาอาศัยข้อมูล การพยากรณ์รูปแบบของกระแสการจราจรรวมทั้งนะครับกับปัญหาของ over subscription การคำว่า over subscription หมายความว่าก็คือปริมาณการเกิดความต้องการในการใช้งานระบบเครือข่ายแต่ปรากฏว่าแบนด์วิดต์ของเครือข่ายนั้นไม่เพียงพอที่จะให้ใช้ครับ ตรงนี้เองครับก็อาจจะทำให้ต้องมีการที่จะต้องมีการปรับปรุงจะต้องมีการนะครับกะต้องมีการคำนวณนะครับว่าแบนด์วิดต์เท่าไหร่จึงจะเพียงพออะไรต่างๆเป็นต้นครับมันก็เลยมีปัญหาเรื่องข้อยุ่งยากตามมานะครับอย่างไรก็ตามครับ Data Center นะที่ติดตั้ง Virtualization ในปัจจุบันนั้นนะครับกระแสการจราจรจะเป็นแบบ Dynamic ก็คือพลวัตหรือคือไม่สามารถคาดการณ์ได้อย่างแน่นอนว่ากระแสการจราจรเนี่ยมันจะต้องเป็นยังไงบ้างนะครับอันนี้มันก็เลยทำให้ มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับการคำนวณการพิจารณาการขยายของเครือข่ายนั้นเนี่ยให้ไปตามความเหมาะสมนั้นนะมันก็ทำได้ยากขึ้นครับอันนั้นก็จะเป็นปัญหานะครับที่ตามมานะครับนี่คือประการที่3นะครับประการที่4ก็คือการขึ้นตรงกับผู้ผลิต ปัญหาก็คือว่าผู้ให้บริการรวมทั้งองค์กรขนาดใหญ่นะต่างก็มาพยายามมองหา solution ใหม่ๆที่มีขีดความสามารถและบริการที่สามารถตอบสนองต่อความต้องการทางธุรกิจแต่ว่าขีดความสามารถในการตอบสนองเนี่ยมีอุปสรรคจากวงจรผลิตภัณฑ์ของผู้ผลิตที่มักจะมีระยะเวลาประมาณสัก3ปีหรือมากกว่าและก็การขาดมาตรฐานส่วนกลางก็คือมาตรฐานกลางนะครับรวมทั้ง interface แบบ Open หรือแบบเปิดเนี่ยที่จำกัดความสามารถของผู้ปฏิบัติงานเครือข่ายที่จะปรับแต่งเครือข่ายให้เข้ากับสภาพแวดล้อมขององค์กรนั้นๆเนี่ยมันทำได้ยากครับเป็นเพราะว่าครับการที่เราจะดูแลบริหารจัดการเนี่ยนะครับระบบเครือข่ายนั้น บางทีก็ต้องขึ้นอยู่กับผู้ผลิต ขึ้นอยู่กับโปรโตคอลหรือ IOS นะครับครับหรือเฟิร์มแวร์ที่ติดตั้งมากับอุปกรณ์ของผู้ผลิตต่างๆเนี่ยเป็นข้อบังคับ มันเป็นตัวจำกัดทำให้เราเนี่ยการขยายเครือข่ายก็อาจจะทำได้ยากนะครับก็คือมันจะถูกจำกัดโดยขีดความสามารถนะครับของอุปกรณ์จากผู้ผลิต รายนั้นเลยครับซึ่งตรงนี้ก็เป็นปัญหาอุปสรรคอันหนึ่งครับทีนี้เอาละ เราพอจะทราบแล้วครับว่า นี่คือปัญหาที่เกิดขึ้นในอดีตรวมทั้งในปัจจุบันที่มันเกิดขึ้นอยู่นะครับคราวนี้เรามาดูความต้องการของสถาปัตยกรรมเครือข่าย งั้นเครือข่ายในปัจจุบันเนี่ยเขาต้องการอะไรมันเป็นลักษณะแบบไหนนะครับก็คือต้องการเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนรูปแบบของกระแสการจราจรครับที่เราสามารถเนี่ยควบคุมได้มากกว่าเดิม ซึ่งในปัจจุบันนี้เนี่ยปัญหาก็คือว่าเราไม่สามารถควบคุมกระแสการจราจรได้ดังใจนะครับต้อง มันเป็นไปตามลักษณะของ โปรโตคอลที่มากับผู้ผลิตอุปกรณ์เครือข่ายนั้นๆครับแต่นี้เราต้องการที่จะควบคุมให้เป็นไปตามความเหมาะสมของแอปพลิเคชันนะครับดังนั้นด้วยเหตุนี้ความต้องการที่เราจะควบคุมดูแลกระแสการจราจรเนี่ยดังนั้นตรงนี้มันมีความต้องการอยู่ ประการที่2ก็คือการรองรับ การเพิ่มขึ้นของผู้ใช้งานด้าน IT เพิ่มมากยิ่งขึ้นครับตรงนี้เองจะต้องสามารถเราจะต้องพิจารณาว่าถ้าปริมาณการเพิ่มขึ้นของผู้ใช้งานด้าน IT แล้วเนี่ยครับเราจะต้อง มีการปรับปรุงจะต้องมีการนะครับควบคุมดูแลหรือการจัดการตรงนี้เนี่ยได้อย่างไร จึงจะสามารถทำให้คนเหล่านั้นเนี่ยสามารถใช้แอปพลิเคชันได้อย่างมีประสิทธิภาพ ประการที่3ก็คือความเจริญรุ่งเรืองก็คือหมายความการเติบโตของนะครับการให้บริการคลาวด์งั้นพอมีการให้บริการคลาวด์นะครับเรื่อง pattern ของกระแสการจราจรก็ตามมาละนะครับทั้ง3อย่างนี้นะครับมันจะเกี่ยวพันกันนะครับและพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันด้วยครับงั้นนี่คือสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในปัจจุบันและมีความต้องการในสิ่งนั้น ครับเรามาดูภาพตัวอย่างนี้นะครับจากภาพตัวอย่างนี้เราก็จะเห็นนะครับว่า นี่คือตัวอย่างของระบบเครือข่ายของ Data Center นะครับซึ่งเราจะเห็นลักษณะของการเชื่อมต่อนะครับเป็น3 เลเวลประกอบไปด้วย Access Level Aggregation Level แล้วก็ Core Level นะครับ ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยเราจะเห็นนะครับมีเส้นทางการเชื่อมต่อนะครับไปยังอินเทอร์เน็ตหลายเส้นทางจากเซิร์ฟเวอร์ทั้งหลายใน Data Center ครับทีนี้นะครับถ้าเราเนี่ย ยังใช้ระบบเดิมอยู่นะครับระบบเดิมเนี่ยครับนั้นครับมันอาจจะมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับนะครับ pattern หรือกระแสการจราจรตัวอย่างเช่นการติดต่อเข้ามานะครับยังจากอินเทอร์เน็ตนะครับมายังภายในมายังเซิร์ฟเวอร์นั้นครับซึ่งสามารถใช้ได้หลายหลายเส้นทางครับแต่ว่าเนื่องจากว่านะครับโปรโตคอลหรือเทคโนโลยีของผู้ผลิตอุปกรณ์ต่างๆเหล่านี้เนี่ยต่างก็มีนะครับวิธีการที่จะเลือกเส้นทางที่ดีที่สุดสำหรับที่จะเดินทางนะครับเนี่ยไปยังตัวเซิร์ฟเวอร์ต่างๆเหล่านี้ บ่อยครั้งครับที่อาจจะมีปัญหาที่ว่าบางทีนะครับเนี่ยอาจจะมีการใช้เส้นทางหลักเส้นนี้ ในขณะที่นะครับเส้นทางอื่นก็ว่างอยู่นะครับก็แทนที่จะใช้นะครับ2เส้นทาง3เส้นทางตามโอกาสที่เหมาะสมนะครับก็กลับกลายเป็นว่าอุปกรณ์นะครับ network หรืออุปกรณ์เครือข่ายของผู้ผลิตนั้นเนี่ยบังคับว่าจะใช้เส้นทางที่มันเห็นว่าดีที่สุดในขณะนั้นครับแล้วก็ hello วิ่งไปยังเส้นทางนั้นอย่างเดียวก่อให้เกิดปัญหาคอขวดตามมาในขณะที่เส้นทางอื่นนั้นเนี่ยก็มีปริมาณกระแสการจราจรแบบชิวๆนะครับดังนั้นด้วยเหตุนี้เนี่ย เรา นะครับเราไม่สามารถที่จะทำอะไรได้นอกจากดูมันอย่างตาปริบๆนะครับอย่างนั้นแต่ถ้าเป็นระบบใหม่นะครับนะ SDN ครับเราสามารถที่จะให้มันเนี่ยนะครับเราสามารถควบคุมให้กระแสการจราจรนั้นเนี่ยเฉลี่ยไปตามเส้นทางต่างๆได้แทนที่เราจะตามใจอุปกรณ์ต่อไปนี้อุปกรณ์ต้องตามใจเราละกันบ้างแล้วล่ะ มาดูกันนะครับ มาดูรูปแบบเก่า รูปแบบเก่าก็คือรูปแบบนะครับที่อุปกรณ์เครือข่าย นะครับซึ่งอุปกรณ์เครือข่ายนั้นเนี่ยครับจะ มีส่วนประกอบหลักๆดังนี้ครับก็คืออุปกรณ์แต่ละชิ้นเนี่ยนะครับมันก็จะมีฮาร์ดแวร์นะครับซึ่งฮาร์ดแวร์ซึ่งทำหน้าที่ในการที่จะส่งผ่านหรือ forward packet เนี่ยไปข้างหน้า เสร็จแล้วนะครับในอุปกรณ์เนี่ยแต่ละชิ้นเนี่ยก็จะมี OS ในตัว เช่น Cisco จะมี IOS นะครับแล้วก็รวมทั้งนะครับก็จะมีฟีเจอร์สเปคหรือเทคโนโลยีการทำงานนะครับตัวใครตัวมันงั้นแต่ละตัวก็จะมีของใครของมันนะครับโดยระบบปฏิบัติการนี้นะครับก็จะนะครับรองรับนะครับการทำงานของส่วนที่เป็นฟีเจอร์ภายในของตัวนี้นะครับเพื่อเป็นการตัดสินใจ ก็หมายความว่านะครับในการตัดสินใจว่าการที่จะเดินทางจากนะครับจากอุปกรณ์ตัวหนึ่งไปยังอุปกรณ์อีกตัวหนึ่งนั้น จะใช้เส้นทางไหนดี จะเส้นทางนะครับไปทางขวาหรือว่าเส้นทางลงมาข้างล่าง ก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจนะครับของอุปกรณ์นะครับในส่วนด้านบนเนี่ยที่เห็นว่าอย่างไหนจึงจะดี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 ที่สุดนะครับ จากนั้นก็สามารถที่จะส่งนะครับไปยังปลายทาง ดังนั้นไม่แน่เหมือนกันครับ เพราะว่าเนื่องจากที่เราเนี่ยคุมมันไม่ได้ มีความเป็นไปได้ครับว่าอุปกรณ์ตัวนี้อาจจะใช้เส้นทางนี้แล้วก็อ้อมมานะครับมายังตัวข้างล่าง แทนที่จะไปทางตรง ในทางกลับกันครับอาจจะเลือกนะครับเส้นทางตรง ซึ่งมีค่า bandwidth นะครับที่น้อยกว่า นะครับแต่ว่ามันใกล้กว่าก็อาจจะเลือกเส้นทางนี้นั่นขณะที่เราเองนะครับเนี่ยไม่มีโอกาสได้ใช้เส้นทางนะครับไปทางขวาแล้วก็ลงมา ซึ่งมีค่า bandwidth สูงกว่า ซึ่งตรงนี้เองเราควบคุมไม่ได้นะครับเราอาจจะคือควบคุมได้นะครับแต่ว่ากระทำได้ยาก ครับเราต้องไป config อุปกรณ์แต่ละชิ้นแต่ละชิ้นแต่ละชิ้นเป็นจำนวนมาก มันก็เลยทำให้เกิดความยุ่งยากครับดังนั้นถ้าหากก็เป็นระบบใหม่เราเรียกว่าระบบ SDN ซึ่งจริงแล้วนะครับ SDN หรือ Software Defined Network นั้น มันไม่ใช่เป็นเทคโนโลยีใหม่ เป็นเทคโนโลยีที่มีกันมาหลายปีแล้ว แต่เพียงแต่ว่ามันเป็นเทคโนโลยีที่ นะครับ ยังไม่ได้ถูกนำมาติดตั้งไว้ในอุปกรณ์เช่นสวิตช์เราเตอร์หลักๆนะครับในอดีตที่ผ่านมาครับจนกระทั่งนะครับเราเริ่มมีการคิดที่จะทำ Intent Based Networking ขึ้นมา นั่นแหละครับ ก็เป็นการเอา SDN มาใช้ทีนี้เรามาดูว่าสถาปัตยกรรมของ SDN นะครับมันคืออะไรนะครับ SDN นั้นนะครับมีจุดมุ่งหมายก็คือว่า เป็นการดึงเอานะครับการตัดสินใจของอุปกรณ์เครือข่ายนั้นออกมา ครับแล้วนะครับมาควบคุมมันจากศูนย์กลาง ดังนั้นนะครับอุปกรณ์ network ต่างๆ เหล่านี้เนี่ยครับจะไม่สามารถที่จะตัดสินใจที่จะส่งข้อมูลข่าวสารไปยังเส้นทางที่ตัวมันเองนะเห็นว่าดีที่สุด แต่กลับกลายเป็นว่านะครับเราเองเป็นตัวควบคุม เป็นการควบคุมในเชิงของซอฟต์แวร์ เป็นการควบคุมเนี่ยทำให้อุปกรณ์ต่างๆเหล่านี้นั้นจะต้องอยู่ภายใต้การบงการของผู้ดูแลระบบเครือข่ายแทนที่ผู้ดูแลเครือข่ายนั้นนะครับได้แต่มองจ้องตาปิบๆนะครับแล้วดูการทำงานของอุปกรณ์ต่างๆ ด้วยตัวมันเองครับกลับมาแล้วล่ะ พอเราใช้ SDN นะครับเราจะเป็นฝ่ายควบคุม ทีนี้คำถามว่ามันทำได้อย่างไรนะครับก่อนอื่นต้องเข้าใจนิดหนึ่งก่อนนะครับว่าอุปกรณ์เครือข่ายนั้นมันประกอบไปด้วยองค์ประกอบหลักๆ อยู่ 2 องค์ประกอบ องค์ประกอบที่ 1 ก็คือส่วนที่เป็นเขาเรียกว่า control plane กับนะครับ forwarding plane คือบางครั้ง forwarding plane เนี่ยถูกเรียกว่าเป็น data plane ครับก็คือ control plane มีหน้าที่ตัดสินใจว่าจะเลือกเส้นทางไหนเป็นเส้นทางที่ดีที่สุด ส่วนนะครับ control plane หรือว่า forwarding plane นั้นก็คือมีหน้าที่นะครับเป็นมือเป็นเท้าทำหน้าที่นะครับส่งแพ็กเกจไปข้างหน้านะครับออกไปข้างหน้าหรือว่ารับแพ็กเกจเข้ามา ครับอันนะครับนี่คือตัวอย่างของ นี่คือตัวอย่างของนะครับ data plane หรือ forwarding plane ครับทีนี้พอเราใช้ SDN ปุ๊บเนี่ยเราดึงเอา control plane ก็คือมันสมองเข้ามาเนี่ยออกมาเลยนะครับปล่อยให้เหลือแต่เป็นนะครับเป็นเฉพาะแต่ data plane หรือ forwarding plane ก็คือกลายเป็นว่าอุปกรณ์เหล่านี้เหลือเพียงแค่แขนขา ในขณะที่มันสมองนั้นถูกดึงออกไปข้างนอก แล้วอยู่ภายใต้ผู้ดูแลระบบเครือข่ายแทน ทีนี้นะครับมาดูต่อครับ นี่คือปัญหานะครับของระบบเครือข่ายครับแบบเก่าเราเห็นนะครับว่าอุปกรณ์ 1 ตัวจะมีทั้ง Control Plane และก็ Data Plane นะครับอยู่ในที่เดียวกันงั้นการตัดสินใจเลือกเส้นทางเนี่ยก็จะอาศัย Control Plane เป็นผู้ตัดสินใจในการที่จะ เลือกนะครับเส้นทางของมันเอง แต่พอเรามีการใช้นะครับตัว SDN หรือ Software Defined Network แล้วเนี่ยเราก็จะเห็นนะครับว่าครับตัว Control Plane นั้นถูกนำออกไปข้างนอกนะครับออกไปข้างนอกแล้วไปไว้ที่ตัวเซิร์ฟเวอร์หรือคอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่งนะครับที่ติดตั้ง SDN Application และทำหน้าที่เป็นตัว Controller แทนครับแล้วพอเราย้ายไปตรงนี้แล้วเนี่ยนะครับเราก็จะสามารถควบคุมอุปกรณ์ทั้ง 3 รายการนี้นะครับจากระยะไกล หรือว่านะครับเราสามารถที่ควบคุมว่าจะให้กระแสการจราจรนั้นเนี่ยจะวิ่งไปทางไหนนะครับตัดสินใจโดยผู้ที่ควบคุมหรือเขียนโปรแกรมนะครับไปควบคุมมันแทนที่จะเป็นตัวอุปกรณ์เองเป็นผู้ตัดสินใจนะครับนี่คือตัวอย่างของ SDN และเช่นเดียวกันนะครับ อันนี้คือตัว node นะครับ node ต่างๆ เราจะเห็นนะครับว่าการติดต่อสื่อสารเพื่อที่จะเลือกเส้นทางในการไปมาหาสู่กันระหว่าง network node ต่างๆ นั้น ล้วนแต่อาศัยนะครับ control plane เป็นหลักครับมาด้วยเหตุนี้นะครับ การตัดสินใจเลือกเส้นทางนะครับไปยังทิศทางต่างๆ นั้น จะต้องอาศัยการทำงานของ control plane นะครับที่มากับอุปกรณ์นี่คือระบบเก่านะครับที่เราเจอกันอยู่นะครับแล้วก็ใช้กันอยู่ในทุกวันนี้